สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เชียงคานนะครับ ติดริมแม่น้ำโขงครับ เป็น คล้ายๆกับถนนคนเดินนะฮะ แต่วันนี้คนค่อนข้างน้อยเพราะว่า ไม่ใช่วันหยุดนะฮะ แต่ถ้าช่วงที่วันหยุดยาวเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมากนะครับ ตรงนี้ผมมาเจอกุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งน้ำโขงนะฮะยายลองนะฮะ กุ้งน้ำโขงยายลองมันเป็นไงเอ่ยกุ้งน้ำโขง กุ้งน้ำจืดป่ะยาย
กุ้งจืดค่ะน้ำโขงนี่แหละค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่คนประเภทที่ว่าเขาเอาไปก้อยใช่ไหม อันเดียวกันไหมที่ว่าก้อยกุ้งอ่ะ
ตัวใหญ่ก้อยไม่ได้
ตัวใหญ่ก้อยไม่ได้
ได้อยู่ค่ะหัวมันออก
อ๋อหัวออกเนาะ เป็นกุ้งกล้ามกรามไหมครับลูกมัน หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
กุ้งธรรมดาแหละ
คือธรรมชาติมันก็โตอยู่แค่นี้นะไม่โตกว่านี้แล้ว
โตใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
เท่านี้มือ
อันนี้คือมันโตเต็มวัยยังครับ
นี่กำลังเป็นหนุ่ม
นี่กำลังเป็นหนุ่มเลยนะ อ๋อ เขาย่างนะไม้เท่าไหร่ครับโอ้นี่ไม้เล็ก
10 บาท
10 บาท
20 ค่ะ
10 บาทนี้20เขาบอกว่าลดได้นะครับ ก็กินเล่นเล่นเล่นได้นะฮะพอได้ชิมนะฮะ ครับ เล็ก10 บาทใหญ่20นะฮะ
ไม้ใหญ่
ฝั่งนู้นก็มีนะครับ
ว่าแม่กุ้ง
ไม่ครับผม
ไปไว้
แพ้กุ้ง ชนะแต่น้องจอย
กุ้งเนี่ยอ๋อต้องผ่าไม้เลยครับ ไม้20อ๋อ
มีไหม
พี่ไม่เอาไม้เลย
เป็นโบราณ
นี่จะมีเมี่ยงคำนะ เมี่ยงคำนะครับ10 บาท ไม้ละ10 บาท
เอามิตรพุทธครับ
เอาร้านค้ากัน
ไม่เนี่ยเสียงมันส่ง
ตรงนี้อยู่ตรงบริเวณบ้านไม้โบราณนะบ้านนะ บ้านไม้โบราณ ตอนนี้มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนอยู่นะเจ้าของไม่มีแล้ว
เจ้าของมีค่ะเจ้าของเขาอยู่อเมริกา
อยู่อเมริกาเลย เจ้าของดั้งเดิมนะครับอยู่อเมริกาโอ้โหนี่ครับบ้าน ลูกเขา อ๋อเหรอ พ่อแม่
ให้ลูกเขาไปอยู่อเมริกา
จะลูกไปอยู่อเมริกานะครับ มันจะเป็นบ้านโบราณนะครับสวยมากตรงนี้นะครับอยู่ตรงเชียงคานเลยทำเลที่ดีมากเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ถ้าซื้อขายกันหลายตังค์แล้วป้านะ บ้านนี้เนาะ7 ล้านใช่ไหม กี่ตารางวาครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดิ แค่นี้เป็นนี่ นี่ครับ แค่ตรงนี้นะ งานเดียวไม่ได้งานเดียวมันได้ไหม อ๋อทางนู้นนะฮะ ประมาณ1งานนะครับแต่หน้าทางถนนทำเลดีมากครับติดแม่น้ำโขงด้านนี้นะครับ7 ล้านนะครับเขาบอกขายอยู่ใช่ไหมป้า หรือว่าเขาไม่ขาย
เขาไม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้นะเขาจะมาทำอยู่ สร้างใหม่อยู่
อ๋อ จะสร้างใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านโบราณให้จุดชมนะฮะจุดชมบ้านโบราณด้วยนะอยู่ในโครงการจุดชมบ้านโบราณ
โบราณอยู่แถวนี้
แถวนี้นะฮะ
ทำขึ้นใหม่หมด
ทำขึ้นใหม่หมดเลย ถ้าใครจะมาก่อสร้างรีสอร์ทโฮมสเตย์ที่พักอะไรเนี่ยต้องรักษาแนวนะฮะให้เป็นแบบ
ไม้หมด
เป็นไม้หมด หรือถ้าว่าหรือไม่ก็ทำให้มันมีสภาพคล้ายๆไม้มากที่สุดนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแหล่งอนุรักษ์นะเป็นมรดกโลกยังฮะ ยังนะอ๋อคงยังนะเพราะว่า มันเป็นหมู่บ้านโบราณนะฮะนี่ครับเมื่อกี้ผมดู ฝาผนังตรงนี้ฮะ นี่ฝาผนังนี่นะ แล้วก็จะฉาบด้วยปูนนะครับ แบบนี้นะฮะแต่สมัยก่อนนี่เขาไม่ได้ใช้ อิฐบล็อกอิฐอะไรนะแต่ด้านล่างนี่จะเป็นอิฐแดงนะฮะ ข้างบนนี่เป็นไม้เขาเรียกไม้อะไรไม้ไผ่ไม้ ฝาสารนะตรงนี้ครับ แล้วก็เคลือบด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นซีเมนต์หรือเปล่านะฮะนี่ครับ ก็เป็นร่องรอยนะที่ให้เห็นนะครับ มันจะมีทั้งสองแบบนะครับแบบ ซีเมนต์แล้วก็แบบฝาขัดแตะนะเขาเรียกนะครับ แล้วก็ จะเคลือบนะฮะ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็น อิฐไม่แน่ใจว่าทำทีหลังหรือเปล่านะฮะแต่ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทำทีหลังนะแบบนี้นะครับ อิฐมอญนะอิฐแดงนะฮะตรงนี้นะครับ เชียงคานครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ เชียงคานจังหวัดเลยครับกับบ้านโบราณครับ